วันนี้นะคะ ปุ้ยจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเก็บหมากแอปเปิลค่ะ
มันสิเหลือให้เราเก็บบ่ ต้นที่อร่อยยังอยู่สูง อันนี้คนละต้นกัน ต้นของเขาจะมีความแบบ หวานกรอบ กลมๆ แต่ถ้ามันแบบออกเหลืองๆ มันก็หวานดีอยู่คือกันนะคะ ก็เลยเก็บๆ ไปนี่แหละ โอ้ย โดนตำแย ต้นตำแยไหม ป๊าด พาท่านผู้ชมมาเก็บหมากแอปเปิ้ล ตอนเวลาไม่มีแสง แต่ว่าให้ดูนี่หมากแอปเปิ้ลสีเขาสวยมากค่ะท่านผู้ชม เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอยู่เห็นไหม ไปจ้ะ คิดว่ามันเหลือบ่หลายเด้ ที่ไหนได้หลายอยู่นี่ อร่อยดีอยู่ค่ะเนี่ย ยิ่งถ้าให้เขาแบบเป็นแบบเนี้ย ออกแดงๆ เนี่ย คือแบบหวานฉ่ำเลย พอหน้าหนาวนะคะ ขณะเวลา 6 โมงเนี่ย 6 โมงครึ่งนะคะ มันก็จะมืดแล้วแหละ เราก็จะอดไม่ได้ เราก็จะเก็บกลับบ้านด้วยผัก หนอนมันลง เก็บหมากแอปเปิ้ลมานะคะ ก็จะจัดเก็บเอาไปไว้ห้องใต้ดิน มันอยู่ได้เป็นหลายเดือนละค่ะแอปเปิ้ล โอ้ย นี่พี่น้อง ผักกาดขาว มีแต่แมงค่ะ หนอนแบบ กินใบผักแบบฉ่ำเลย ปุ้ยว่าจะเอามาทำกิมจิค่ะ อันนี้ผักพวกผักสลัด เก็บมาไว้กินแบบจัดจงจัดจานอะไรพวกนี้แหละ ตอนเก็บมามันบ่ได้ซ้ำดอกค่ะพี่น้อง ตอนปั่นจักรยานมานี่แหละนะคะ มันก็จะอันหม่องเฮาปั่นจักรยานนั่นแหละ ช้ำช้ำ ไหนซ้ำไปกินก่อน นี่ค่ะหมากแอปเปิลที่ไปเก็บมา มันโดนตอนปั่นจักรยานเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง ตอนเก็บพยายามไม่ให้ตกไม่ให้ช้ำ เห็นไหม ธรรมชาติจริงๆ มันก็จะมีฮอยเจาะฮอยอะไร นี่นะคะ เราก็ล้างผักใส่เกลือไว้อย่างนี้ค่ะ ล้างผักกาดขาวเอาไว้เบิ่งพี่น้อง ผักสดจากธรรมชาติ ปลูกแบบไม่ได้ฉีดยานะคะ ใจกลางเขาก็จะเหลือน้อยเดียวค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่านอกนั้นโดนหนอนกินนะ เราก็เลยแบบต้องเด็ดออกมาเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม เป็นก้านๆ